สำหรับตัว ยู ดี Quester นะครับ จะมีแบบแปดเกียร์กับแบบสิบสองเกียร์นะครับ อันนี้แบบสิบสองเกียร์นะครับ ข้ามเกียร์นี่ข้ามได้ตามการไหลของรถนะครับ การไหลตามรอบที่เราวิ่งนะครับ ตามกำลังตามความไหลของรถนะครับ ทางเรียบทางขึ้นเนินอะไรเราก็เลือกใช้ มันจะประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันกว่าแปดเกียร์อีกนะครับ มีเกียร์ให้เลือกหลายหลายรอบให้เราเลือกครับ ตัวนี้จะไม่มีทางที่จะถอนตอง่ายๆครับ มีเกียร์ให้เลือกหลายเกียร์ นี่ครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่ว่าสิบสองเกียร์ สิบสองเกียร์มันเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะพามาดู ยู ดี Quester สิบสองเกียร์นะครับ มีคนถามว่าสิบสองเกียร์แล้วมันเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วให้หน้าปัดมันรันตัวเองจนกว่าเข็มมันจะตีกลับมานะครับ เราถึงจะสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ทีนี้ก็มาดูเกียร์กันเลยนะครับ นี่ครับ สิบสองเกียร์ นี่นะครับ มันก็จะมีตัวดีดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไฮครับ หก กดลงนะครับ กดลง กดลงไปข้างล่าง ก็เข้าเกียร์ปกตินะครับ ข้ามเกียร์ได้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นก็หนึ่งครับ แต่เราไม่ใช้หนึ่งก็เหมือนเกียร์ slow นะครับ ส่วนมากจะออกดันขึ้นไปข้างบนเลยครับ สามครับ สี่นะครับ หก ดีดขึ้นเลยครับ ขึ้นปั๊บ ผลักมาทางซ้าย ดันขึ้นเกียร์เจ็ดครับ ขึ้นไปข้างบนเกียร์เก้า ข้ามมาสิบสองเลยครับ นี่ครับ ข้ามเกียร์ได้ครับ แล้วแต่รอบนะครับ ไต่ตามเกียร์ไม่ได้ครับ เกียร์มันเยอะ นี่ครับ พอรถช้าลงก็ ดีดลง โลครับ นี่ครับ พอเข้าใจไหมครับ ผลักมาหนึ่งนี้ไม่ต้องใช้เลยครับ ส่วนมากก็จะสองถ้ารถหนักนะครับ สี่ครับ หก ดีด เจ็ด เก้า สิบเอ็ดครับ รถลอยตัวแล้วก็สิบสองครับ นี่ครับ ข้ามนะครับ ข้ามได้นะครับ ข้ามได้ครับ ยู ดี สิบสอง เกียร์ครับสำหรับเกียร์ถอยก็จะมีให้เลือกสองเกียร์นะครับ มีถอย low กับถอย high ครับนี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ลุงศักดิ์พาซิ่งเดี๋ยวจะพามาดูเคล็ดลับดีๆหลายอย่างครับ นี่สำหรับตัว ยู ดี Quester นะครับ สิบสอง เกียร์ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ